อรุณสวัสดิ์ยามเช้าสวัสดีสำบายดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ โอ้ยแสงอรุณยามเช้า สาดส่อง กำลังสีสาดส่องครับ พาพี่พาน้องมายามเบ็ดกู้เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
ถ่ายเอาวิว
แดดออกแอมแซม มีบ่มีบ่ มีตัวเนี่ยนั่นดี
โอ้ยในป่าอ้อยตัวน้อยวะ
ตัวน้อยเนาะ
แม่งเบ็ดกูจนจังเลย
มา
โอ้ยบ่
โอ้หลังนี้ถือครับ กบหน่อยร้อยล่มครับ ตัวนี้เงี้ยว่าตัววังหันอยู่
<laughs>
ตัววังหันมันซ้ำหลอดนี่เนาะ
ลูกอด
โอ้แดดจะได้เร็วแต่ฮะเนี่ยวังหันก็ยังบ่ทันได้แจ้งปานใดบัดนี้ส่องขึ้นมาแล้วครับ แสงทอง ส่องสอด ขอบฟ้าแล้วพี่น้อง อันนี้ใกล้กันโพดเนาะ หลังนี้ก็ได้ เหี้ยหน่อยโพดเนาะถึงอีกแล้วครับพี่น้องนี่
เพิ่นนี่ต้องเปลี่ยนเงี้ยดิ
นี่นี่ หลังหลังล่างก็ถือ เอานี่ก่อน อย่าพาไปเหลียวเบิ่ง โอ้มานี่ถือ สองหลังซ้อนครับพี่น้องนี่ สุดยอดปะ เอออากาศยามเช้าเว้ยบริสุทธิ์ผุดพองเลยวะ โอ้เลาะยามเบ็ดคือกันครับนั่น อันก็ยามเบ็ดครับ
ดูทางหน้ารายการปลาขอนเด้อ
แล้วเห็นปลาขอนให้อันหนึ่งยึกติดกันเลยครับคนละฝากกันแท้
โอ้ยอีปูหีดบ่โอ้ตายเอง
เอาตัวนี้ตายติ มันแขนสูง ไป ถือเลี้ยนหลังเลยครับมานี่ นี่ทำงานอีกแล้วครับ นะ โอ้ถือเลี้ยน ต่อหลังมาเลยวะ เนี่ย
นี่ว่าตัวเราว่ากบไง
บ่แม่นเราอยู่เกีย อันนี้บ่มันเกียได้นี่
จ้ะ
โอ
มัน้จะได้มาอีกเจ้าบ่งวะ
มาอีกก็มือรุ่นพุ่นแล้ว เจ้ายากบ่เจ้าหาเฮียเจ้าว่ามันง่ายติ
อันมาบ่ภาษาศาสตร์นี่ติ
เออมาบ่ยากเด้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนได้ไปสิบตัวพอดี เช้านี้ก็สิสิบ่เจ็ดบ่แปดแล้วติ ยามเครื่องไปเบ็ดอ่ะ
ถึงละ
เครื่องแล้ว เบ็ดสี่สิบหลัง
งบอีก สามตัว
ตั้งงบไว้แค่หาตัวนี่ยามมื้อเช้าแต่ยามนี้ได้ประมาณเจ็ดแล้ว
เอาไปหลายๆว่าจะกินมื้อหน้าเนี่ยทางอันนี้
นี่แหละที่เราเอากบไง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
ได้ยิน
นี่ โอ้ย
ยินตัวเบ็ด
ตาเอ้ยบ่เห็นเลยนี่ นี่ตีนี่ โอ้ล่ะของแท้โบ้ตัวนี้ไหม
รุ่นแรก
ตัวนี้สุดยอดเลยวะครับ ใหญ่ครับ
รุ่นแรกเด้อ
โอ้ล่ะ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง
พอเราเฮาเมื่อบ้านเลยเห็นได้ตัวนี้แล้ว
นี่สุดยอดเลยว่ะตัวนี้
นี่แหละกบหัวปี
นี่ก็มูแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้มันถือของเนี่ยล่ะ
สัมปอนถิ่มเหรอสัมปอนโยนถิ่มเหรอ
เนี่ย กระโดด
มึงแล้ว
กระโดด
ทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้ว
อันนี้ก็วินกบนี่แหละ
ฮะ
มันมีเรื่องอื่นนี่มีแต่กบได้สวบนี่ เนี่ย เรามีเวลาก็มาใส่เปลี่ยนเงียเพิ่น
ทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้วครับหลังนี้ครับ
สองหลังติดตัวหนึ่ง
อืม หรือว่ามีอยู่เนาะ
เดี๋ยวใส่ได้ผ่าน รอบสองมาเลยครับคุณละห้อยมัน
หอยมันกินอยู่
ห้อยมันมันยำ
หม้องนี้บ่มีเบ็ดเดี๋ยววะหม้องนี้บ่มีนะ
โอ้ยแบบนี้เมียมาซ้ำอีกเลยว่ะ
อ๋อมันสิได้มาซ้ำอีกอยู่
กบนี้ตายซ้ำ กรณีนี่
หา หายากมันเงี้ย
ทั้งงวดหลังนี่
เงี้ยใส่เดียน หลังหนึ่งอยู่มุมนี่อ่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทำงาน หลังนี้บ่มีหยังดอก เราจะว่าหลังนี้ถือบ่เอาหลังอยู่ป่าอ้อยเนี่ย หลังให้ไรเนี่ย
คือ เพราะหุ่นเขาดี
ทำเล่หมอคักอีหลีเนี่ย ถืออีหลีวะ โอ้บ่ถือ มิดซีรี
เงินบ่ถือกวิน
บ่วินพร้อม <laughs> เออนี่จะปลาขอนเราดิ้นอยู่บวกกัน นี่ครับขึ้นถือตัวบวกงามครับอยู่ซื่อนี่ ปลาขอน ว่าแม่นยามปลาขอนกะขอนเนาะ
เฮ้ย
มันสองอาทิตย์แล้วที่ฝนบ่ตกสองอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
ว่าแล้วสะดอกคัน
นั่นน่ะเสียงดิน
คันใน คันฝนแนวนี่ฝนมันสิฝนขาลูกปลากันยังวะ
ฝน ทิ่มช่วง
มันจ้าแค่จ้าไล่บึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มมันสิขาลูกปลา
อ่าลูกปลาแต่ว่ากบรอดนี่
โอ้เป็นปลาเข็ง
พอกบมันมุนยามุนหยังไปมันรอดนี่
อืม
วันที่นี่แหละวันที่สิบเป็นต้นไปนี่ตกยาวเป็นอาทิตย์เลยข่าว
แต่เขาบอกว่าวันที่เจ็ดสันว่า
โดยโดยเฉพาะอีสานใต้
เบิ่งข่าวมื้อนั้นวันที่เจ็ดเหมือนว่า
ใส่ยามแล้วแหละครับพี่น้อง สรุปว่าแปดหรือสิบ
แปด
เพราะแม่นแปดดอก
บ่แปดกับสิบนี่แหละ
สิบสิบ เมื่อคืนก็ได้สิบเช้านี้ก็ได้สิบครับพี่น้อง
บกเสมียนโลดจะฟ้ากินเขา
เอาล่างตะเกียง อันนี้ก็แม่นเอาทางพี่ยามแล้วติ
เออเดี๋ยวตัวหนึ่ง
เพราะมันเหลียวไม่เห็นครับพี่น้อง
ยกขึ้นดีๆวะใส่แดดปุ่นน่ะ
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว สิบตัวครับ
ล่างเบ็ดกัน
ผลงาน เมื่อคืนก็ได้สิบ
มันจะออกอีหลีเว้ย
นะ
สิบสิบ
ไม่อย่าว่าตัว ได้ตัวใหญ่พร้อมนี่ โอ้เจ้าเขามามัดปากวะ เดี๋ยวมันหลงว่างวะ พี่น้องโอ้ยมันเหลียวมาเห็นครับ เห็นอยู่หรอกกับ กบละครับนี่นี่นี่ตัวนี้ใหญ่ๆนี่ตัวนี้ใหญ่ก็มูครับ กบปีนี่เนาะ
มึงบ่กินบ่
คันบ่สวยก็กินคันสวยก็บ่ว่า พี่น้องครับบรรยากาศ ยามเบ็ด ยามเช้าครับยามเบ็ดกบนี่อยู่ตีนภูเขาเลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสิกลับบ้านแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน